สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ vatemax Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ veres กันนะครับผมข้ามช่วง skill ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ มาเริ่มกันที่ Passive Skill นะครับผมเป็นการเก็บ stack ให้ได้ ห้า ครั้งเพื่อทำการปั่นแส้ของเราไปรอบตัว และทำการดูดเลือด จะเห็นได้ว่ายิ่งเราเลือดน้อยจะยิ่งดูดเลือดได้แรงนะครับผม ต่อมาคือ skill ที่หนึ่งนะครับ เป็นการปาโซ่คู่ไปข้างหน้า ถ้าเกิดโดนโซ่ทั้งสองเส้นจะทำการ stun แล้วก็จะได้ stack ถึงสอง stack ด้วยกัน ถ้าใช้เฉียวๆเนี่ยจะได้ slow แค่วิเดียวนะ แล้วก็ได้หนึ่ง stack เท่านั้น ถ้าโดนแค่เส้นเดียวเนี่ยจะ damage หายไปประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะ เพราะว่าแต่ละเส้นมันมีความเสียหายของมันโดยเฉพาะ ถ้าโดนสองเส้นก็คูณสองประมาณนั้นครับ ส่วน skill สองก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ เมื่อใช้โดนจะทำให้ฮีโร่ถูกดึงกลับมาในระยะของ skill หนึ่งของเรา หรือว่าถ้าฮีโร่อยู่ใกล้เกินไปเนี่ยจะถูกผลักออกไปให้ได้ระยะที่จะใช้ skill หนึ่งโดนแถวๆปลายโซ่พอดี แล้วก็จะได้หนึ่ง stack ต่อหนึ่งฮิตที่โดนนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใช้โดนตรงๆเนี่ยก็ได้สอง stack คือสองฮิตนั่นเอง ส่วน skill ultimate เมื่อใช้โดนฮีโร่ศัตรูจะทำ damage เป็นความเสียหายจริงนะเมื่อฮีโร่ศัตรูมีเลือดที่น้อยเท่าไหร่ก็จะยิ่งโดนแรงมากขึ้นเท่านั้น และเมื่อเราใช้ skill ultimate โดนฮีโร่นะ จะได้รับ buff การเจาะเกราะ แล้วก็ตีแรงแล้วก็ตีไวด้วยนะ ส่วน combo ของตัวนี้ก็คือการเปิดด้วย ulti เข้าไปก่อน แล้วจากนั้นก็ตามด้วย skill สอง แล้วตามด้วย skill หนึ่งนะครับ จากนั้นก็ตีไปเรื่อยๆ เพื่อเอา stack เพื่อทำการ Bloody Kiss หรือก็คือปั่นโซ่รอบตัว จะทำการลด cooldown ให้ทุก skill เลยนะ เมื่อปั่นโดนฮีโร่ศัตรู skill ที่หนึ่งกับ skill ที่สองเป็นไปได้ควรจะลากเล็งนะครับผม หรือถ้าสุดวิสัยจริงๆก็กดเบิ้ลก็ได้นะครับ แต่มันมีโอกาสพลาดสูง ส่วนอันนี้ก็คือ rune พลังแฝงแล้วก็ item นะครับผม เอาละครับมาดูในตัวเกมกันดีกว่านะครับสำหรับตัว veres นั้นมันสามารถสังหารตัวขาตายได้ค่อนข้างดีนะครับไม่ว่าจะเป็น mage หรือ carry ขาตายก็ตามตัวที่มี mobility ต่ำๆนะครับตัว veres มันสามารถเข้าไปประชิดตัวแล้วก็ skill combo ได้จนพวกนั้นไม่สามารถหนีได้ ก็ด้วย patch ใหม่นี้นะครับ mage มันค่อนข้างเก่งกันเลยทีเดียวโดน buff มา แต่ว่าเป็น mage ที่ตัวขาตายทั้งนั้นเลยนะ เพราะฉะนั้น veres ก็เป็นอีก choice หนึ่งนะครับที่เอามาแก้ทางตัวพวกนั้นได้ แต่ก็เช่นเคยนะครับในช่วงเลเวลหนึ่งตัว veres จะค่อนข้างอ่อนแอนะครับเพราะว่า cooldown จาก skill สองมันค่อนข้างนานสุดๆเลย ก็จะเห็นนะครับ cooldown ของ veres ค่อนข้างนานนะครับแล้วจ่าย damage ออกมาไม่ทัน แต่ก็นั่นแหละครับสำหรับการเล่น veres นะครับบางทีเราไม่จำเป็นต้องดวลในเลนของตัวเองก็ได้นะครับผมเราเคลียร์ creep แล้วก็ไปเดินเลนอื่นอยู่สม่ำเสมอเราก็ได้เปรียบแล้ว เพราะว่าตัว skill ของ veres มี ซี ซี ค่อนข้างสูงนะครับ โดย spell ที่ผมแนะนำนะครับ ถ้าเกิดใครต้องการที่จะเอามาไล่พวก mage ขาตายแบบสุดตัว แนะนำเอา Sprint มานะครับผม เพราะว่า skill Sprint อ่ะ มันจะทำให้เราเข้าถึงตัวพวกนั้นได้ง่าย และตัวพวกนั้นอ่ะไม่สามารถหนีจากเราไปได้ และอีกไอเทมหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับ จะออกเป็น Frost Cape มาอีกชิ้นหนึ่งก็ได้นะครับผม มันจะไป combo กับ Aegis นั่นเอง Aegis เนี่ยเมื่อศัตรูโจมตีเราก็จะติด slow ถูกไหม แล้วเขาติด slow จาก Frost Cape ไปอีกทำให้ศัตรูหนีได้ยากขึ้นนะครับ รวมไปถึงในจังหวะที่ศัตรูติด slow อยู่นั้น เราจะสามารถใช้ skill สองกับ skill หนึ่งได้แม่นมากขึ้นอีกด้วยอ่าในช่วงก่อน ห้า นาทีนะครับศัตรูตีป้อมมันก็ไม่ค่อยเข้านะครับผมเราสามารถไป gank ที่อื่นได้ก่อนเลยนะ ในจังหวะนี้ถึงแม้ creep จะชนศัตรูมาตีป้อมได้มันก็ลดไม่เยอะนะครับผมอ่าอันนี้เป็นจุดเด่นของ veres นะครับ veres สามารถ fight ยื้อได้ค่อนข้างเก่งนะครับผมเว้นแต่ว่าเจอ damage burst ที่ค่อนข้างเยอะ มันจะทำให้ตัว veres รีเลือดไม่ทันนะครับตัวอย่างเช่นเจอโอเมนอย่างเงี้ยโอเมนเป็น damage เรื่อยๆใช่ไหมล่ะถ้าเกิดเราสามารถเลี้ยงระยะห่างและสามารถติด passive Bloody Kiss ที่ปั่นรอบตัวเพื่อดูดเลือดคืนมาได้เนี่ยเราก็สามารถสู้กับโอเมนได้สบายๆเลย แต่ก็มีข้อแม้อยู่นะครับ ในจังหวะที่เราถูกล็อกพยายาม skill อย่าพลาดนะครับ ไม่อย่างนั้นเราจะไม่มี skill เล่นนะครับผม แล้วเขาอาจจะตีเราฟรีจนเราตายได้เหมือนกัน อ่า อันนี้เป็นจังหวะการต่อ skill ของ flicker นะครับ มันเป็นการเข้าในจังหวะฉาบฉวยและจังหวะเผลอนะครับผม ไม่เหมือนกับ sprint นะ มันใช้งานต่างกัน อ่าสำหรับ sprint นะครับ มันจะสามารถใช้ได้ยืดหยุ่นในจังหวะหนีหรือว่าจังหวะเข้า fight ก็ได้นะครับ แล้วใน fight ยื้อเนี่ย sprint จะเก่งกว่ามากๆเลยแต่ในจังหวะที่เข้าไปฉาบฉวยเพื่อสังหารศัตรูในจังหวะที่ศัตรูเลือดน้อยเนี่ย flicker มันสามารถที่จะทำจังหวะได้ดีกว่านะครับอ่ะอันนี้เป็นข้อควรระวังสำหรับการเล่น offlane นะครับในช็อตนี้ผมยอมรับนั่นแหละก็พลาดเหมือนกัน ในจังหวะที่เราเข้า fight นะครับถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราดวลกันนานเกินไปแล้วนะครับผมมีโอกาสสูงนะครับที่ศัตรูจะเข้ามาซ้อน ก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดศัตรูไม่โผล่ใน minimap นะครับก็จะต้องระวังตัวเองไว้นิดนึงนะครับสำหรับการเล่น offlane แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับกลับมาเซตกันใหม่สำหรับตัว veres นะครับผมถ้าเกิดป้อมแตกไปแล้วเราก็สามารถเดินไป gank ที่เลนอื่นได้เหมือนกันนะ เพราะว่าด้วย skill ของ veres นะครับถ้าอยู่ใน team fight มันจะเก่งมากๆเลย ด้วย skill การปั่นของ Bloody Kiss เนี่ยมันจะสามารถดูดเลือดได้เยอะมากขึ้นนะครับถ้าเกิดปั่นโดนหลายตัว นั่นเองทำให้ veres ค่อนข้างอึดมากๆนะครับใน team fight ถ้าไม่ได้ถูกไอเทมตัดเลือดซะก่อนก็นั่นแหละครับทำให้ตัว veres ยังคงเป็นตัวที่อันดับ top top ต้นๆที่ถูกเลือกนะครับในการเล่นตำแหน่ง offlane นั่นเอง เพราะว่าถ้าเกิดเราสามารถจ่าย skill ได้เป๊ะและแม่นยำแล้วเนี่ยตัว veres มันมีความคล่องตัวค่อนข้างเยอะมากเลยนะ มันมีความยืดหยุ่นสูงในจังหวะ fight นะครับ สามารถเข้า fight ได้แล้วก็ออก fight มาได้ด้วย อ่า อันนี้ก็แก้ไม่หายกันสักทีนะครับ เป็นช็อตรักเพื่อนนั่นเอง ก็จะเป็นการพยายามกลับไปช่วยเพื่อนทั้งๆที่ตัวเอง skill ไม่พร้อมนะครับ ก็จะตายแถมไปแบบนี้แหละ อ่า อีกจุดเด่นหนึ่งของตัว veres เลยนะครับผม ตัวมันสามารถแทงได้นะครับ รวมถึงเป็นตัว damage ได้อีกด้วย damage ในที่นี้คือสามารถล้วงแทน assassin ในทีมตัวเองได้เลยนะ เพียงแต่ว่าจะสามารถปิด kill ตัวตัวหนึ่งได้ค่อนข้างช้ากว่า assassin ปกตินะครับผม แต่ในส่วนนั้นก็ถูกชดเชยมาด้วย ซี ซี จำนวนมหาศาลนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น stun slow กระชากอะไรพวกนั้น นั่นแหละครับทำให้ตัว veres สามารถที่จะกัน carry ได้ท้ายกับตัวโรมมิ่งอีกด้วย ถึงแม้จะกันได้ไม่เท่ากับโรมมิ่งปกติ แต่มันก็สามารถที่จะช่วยเพื่อนได้ค่อนข้างดี ถ้าศัตรูไม่ได้โถมเข้ามามากเกินไปเราก็จะพอที่จะสามารถจ่าย ซี ซี ช่วยเพื่อนได้เหมือนกันอ่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับตัว veres มันมีสเกลการเจาะเกราะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับจากสกิล ulti คือมันจะเป็น buff การเจาะเกราะแบบคล้ายๆมุรามาสะนั่นแหละ สามารถซ้อนทับได้กับมุราอีกด้วย นั่นแหละครับทำให้ตัว veres สามารถทำ damage ใส่ตัวแทงได้ค่อนข้างดีนะครับผม รวมไปถึงการกด ulti ในจังหวะที่ศัตรูเลือดน้อยมันก็คล้ายๆ Execute เลย ก็นั่นแหละครับทำให้ตัว veres ไม่จำเป็นจะต้องออกเจาะเกราะให้มากความนะครับผมออกมูราชิ้นเดียวจบเลยผนวกกับตอนนี้นะครับไอเทมที่เป็น Broken Spear เนี่ยถูก nerf ความสามารถถูกไหมล่ะเจาะเกราะได้น้อยลงทำให้ความคุ้มในการออกมูราดูคุ้มค่าเข้าไปใหญ่ อ่าต่อมานะครับสำหรับตัว veres ไม่ว่าตัวนี้จะเจ็บหนักมากแค่ไหนนะครับถ้าเราสามารถจ่าย skill ได้ถูกจังหวะตัว veres จะสามารถรีเลือดกลับขึ้นมาเพื่อสู้ใหม่ใน fight ได้เป็นรอบที่สองอีกด้วยนะครับแต่ว่าในจังหวะที่กลับเข้าไป fight ในรอบที่สองจะต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษนะครับพยายามเข้าในจังหวะที่ศัตรู skill ไปหมดแล้วนะไม่อย่างนั้นตัวเราอาจจะโดน burst ตายได้ง่ายๆอ่าแต่ตัว veres ก็ยังคงมีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะครับตัวนี้ตีป้อมค่อนข้างช้านะครับตีเบามากๆเลยผมหมายถึงถ้าเกิดเอาไปเทียบกับพวก carry หรือว่าตัวตีป้อมเนี่ยธรรมชาติอย่างโอเมนหรือว่าปลาไหลนะครับตัว veres จะสามารถจบป้อมได้ค่อนข้างช้ากว่าตัวพวกนั้นมากๆรวมไปถึงนะครับถ้าเกิดเราเกมตามมากๆเนี่ยตัว veres จะค่อนข้างบางและไม่สามารถค้ำ fight ได้อีกด้วยแต่ในทางกลับกันนะครับถ้าเกิดตัวนี้มีของนำประมาณนึงตัว veres จะสามารถค้ำ fight ให้เพื่อนได้ค่อนข้างนานและโกงมากๆกันเลยทีเดียว damage ก็แรงอึดก็อึด ถึงแม้ตัว veres จะโดน nerf มาเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็น skill ulti ที่เบาลงหรือไม่ก็การ slow ที่น้อยลงจาก skill หนึ่งและ skill สองอะไรพวกนี้นะครับไหนจะโดนเพิ่ม cooldown จาก skill สองเข้าไปอีกนะครับตัว veres ก็ยังคงเก่งอยู่เหมือนเดิมนะก็ด้วยที่กล่าวมานะครับถ้าเกิดเราสามารถใช้ skill ได้แม่นก็จะกลบจุดอ่อนพวกนั้นได้หมดเลยก็เป็นอีกนัยยะหนึ่งนะครับที่ทำให้ผู้เล่นจำเป็นจะต้องเล่นตัว veres มากขึ้นเพื่อฝึกฝนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสามารถใช้ skill ได้โดนในทุกๆฮิตแล้วเนี่ย cooldown ของตัว veres มันจะเวียนมาค่อนข้างไวและใช้ skill ได้ค่อนข้างต่อเนื่องสุดๆเลย ก็ถือว่าเป็นการปรับสมดุลสำหรับตัว veres ที่ดีนะครับผมเพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยขนาดเป็นตัวแท้งธรรมชาตินะครับแบบเลือดเป็นหมื่นกันเลยทีเดียว veres มันสามารถที่จะฆ่าตัวพวกนั้นเป็นกระดาษได้เลยนะถ้าเกิดมี item ประมาณนึงแถมตัวมันก็ค่อนข้างอึดอีกด้วยดูดเลือดก็แรง ซี ซี ก็เยอะคือข้อดีมันเยอะเกินไปนะครับมันโดน nerf แบบนี้ถูกแล้วอ่าแต่ก็เช่นเคยนะครับตัวที่สามารถคานอำนาจได้แบบเห็นผลชัดที่สุดก็คือฟลอเรนติโนนั่นเองเรียกได้ว่า veres แทบจะแพ้ขาดลอยกันเลยนะเพราะว่าในจังหวะที่ฟลอเรนติโนรำอยู่นั้นตัว veres มันจะเล็ง skill ค่อนข้างลำบากสุดๆเลยนะครับผมมีโอกาสพลาดเยอะมากเลยในจังหวะที่ฟลอเรนติโนยกไปมาคือถ้าเกิดเราจ่าย skill ออกไปแล้วเนี่ยตัวเราจะเป็นเป้านิ่งให้ฟลอเรนติโนลำเล่นกันเลยทีเดียวแต่ถ้าเกิดเทียบกับตัวอื่นๆ veres ค่อนข้างเป็นตัวที่คานอำนาจได้แทบจะทุกตัวเลยนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ skill play ของแต่ละคนด้วยนะครับก็ในจังหวะเข้า teamfight นะครับถ้าเกิดเรามี sprint กด sprint ก่อนเข้า teamfight ได้เลยนะครับถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับพยายามกด ulti เข้าไปถึงแนวหลังของเขาให้ได้นะครับผม เน้นไปที่ตัว carry ขาตายหรือ mage ขาตายนะครับ ถ้าเกิดเราเข้าถึงตัวพวกนั้นได้แล้วเนี่ย เราจะสามารถปิด kill ตัวพวกนั้นได้ง่ายดายสุดๆเลยนะครับ ถ้าเกิดโรมมิ่งเขาไม่ได้อยู่กัน เอาละครับ เมื่อฆ่าตัว damage ของทีมเขาไปหมดแล้วนะครับ งานเหล่าแทงก็เป็นหน้าที่หนึ่งของ veres ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามีเจาะเกราะถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเอง เจาะเกราะจากมุรามาสะบวกกับเจาะเกราะของ ulti รวมกับเจาะเกราะของพลังแฝงเนี่ยมันทบกันแบบแทบจะเจาะเกราะ ร้อยเปอร์เซ็นต์กันเลยนะ ก็เรียกได้ว่าทำได้ดีทั้งรุกทั้งรับเลยนะครับ มีความยืดหยุ่นสูงในวง fight นะครับผม เลยเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ติด meta อยู่สม่ำเสมอนะครับในปัจจุบัน ก็ในปัจจุบันสามารถเล่นได้เรื่อยๆเลยนะครับ เป็นตัว common ที่สามารถหยิบมาได้แทบจะทุกตาเลยนะครับผม โอเคครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางคร่าวๆสำหรับตัว veres นะครับผม อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าเกิดมีการ buff nerf อะไรก็แล้วแต่ในอนาคต ก็ถ้าเกิดมีการอัพ patch ที่ส่งผลโดยตรงกับ veres นะครับ ก็จะมีการทำคลิปขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ฝากติดตามกันด้วยล่ะ ก็เนี่ยนะครับ ตัว veres มี value ในเกมค่อนข้างสูงนะครับ สามารถจ่าย damage ได้แล้วก็แทงได้ในตัวเดียวกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ จะเป็นตัวอะไรต่อไปนั้นรอติดตามนะครับผม ส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ